วันนี้นะคะกบทำข้าวต้มไก่โบราณ เสียงอาจจะไม่ดีนิดนึงนะ ข้าวต้มไก่โบราณเนี่ยกบเห็นยายทำ <coughs> นะคะ ก็ช่วยมาตั้งแต่ตอนเล็กๆเลย สูตรอาจจะไม่เหมือนเป๊ะนะ แต่ก็อารมณ์ประมาณนี้ เริ่มต้นคือกบใช้ไก่สับครึ่งตัว ล้างขยำเกลือให้เรียบร้อย นะคะ <coughs> ขอโทษไม่สบาย <coughs> เสร็จแล้ว ล้างล้างล้างสะเด็ดน้ำให้แห้งนะ ขยำเกลือ ล้างน้ำเปล่า ถ้ามันยังสัมผัสแล้วยังมีเมือกเมือกอยู่ ขยำเกลือซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ล้างจนมีความรู้สึกว่าเมือกเมือกนั้นน่ะ ไม่มีแล้ว ถือว่าสะอาดใช้ได้ ใส่กระชอนนะคะ สะเด็ดน้ำพักไว้ กระเทียมเอาไปสับเลยนะ ให้ดีๆ ใช้หม้อที่เราวางแผนจะต้มน่ะ นะคะ ใส่น้ำมันลงไป เอากระเทียมลงไปเจียว เจียวให้หอมเลย พอหอมเสร็จเนี่ย เราก็เอาไก่ไก่นะ ใส่ลงไป ผัดกับกระเทียมเจียว ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำตาล คน คน คนผัด ผัด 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 ถ้าเป็นสมัยยายทำเนี่ย ยายจะทำจนเหมือนไก่ทอดกระเทียมเลย จะมีความเหลืองของผิวแต่ กบไออยู่ กบแล้วก็เลยไม่ได้ทอดถึงขนาดนั้นนะคะ ผัดจนหอมๆเลย แล้วก็ใส่ <coughs> น้ำลงไป เนาะ พอใส่น้ำลงไปปุ๊บ เราก็ปล่อยให้เขาต้ม ตอนนี้จะหอมมาก พอเดือดปุ๊บ เราก็จะช้อนฟองทิ้งระหว่างนั้น นะคะ เราก็จะไปทำน้ำส้มพริกดอง กับ ไข่ลาวอา ไข่ออนเซน ไข่ออนเซนของกบง่ายมากๆเลยนะ เอาถ้วยใบเล็ก นะคะ ใส่น้ำร้อน ใส่ในไมโครเวฟ ห้านาที เนาะ ปล่อยให้ต้มจนเดือดจัดเลยนะ ห้านาที เสร็จแล้วก็ไปเอาไข่ จากตู้เย็น นะคะ ไม่เอาไข่อุณหภูมิห้องนะ ไข่ ไข่จากตู้เย็นเย็นๆ ใส่ลงไปปิดฝา อบไว้ในนั้น ยี่สิบ นาที ต้องเอามาได้ไข่ออนเซ็น ทุกครั้ง นะคะ แล้วก็ทำน้ำส้มพริกดอง ข้าวต้มเนี่ยมันกินกับน้ำส้มพริกดองแล้วมันจะอร่อยรู้ไหม เนี่ยไม่สบายอย่างเงี้ยนะ เลิศมากขอบอก เรายังมีความ เปรี้ยวๆของน้ำส้มพริกดองนิดๆนะคะ เนื้อไก่หอมๆนุ่มๆ อร่อยมากๆเลย ลองทำดูนะ